สวัสดีครับ1009สมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน วันนี้1009สมุนไพรจะมาแนะนำสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวของทุกท่านนี้เอง หน้าฝนเช่นนี้เราจะพบเห็นอยู่ทั่วไปครับ ไม่ว่าจะที่สนามหลังบ้าน สวนผักหลังบ้าน ข้างรั้ว ข้างถนน หรือว่าที่รกร้างทั่วไป โดยหลายคนอาจจะคิดว่านี่เป็นแค่หญ้าชนิดหนึ่งครับ หารู้ไหมว่านี่คือสมุนไพรชั้นเลิศทีเดียวครับ มีสรรพคุณดีๆเด่นๆหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นใช้เป็นยาบำรุงร่างกาย ใช้เป็นยาบำรุงธาตุ ใช้แก้อาการวิงเวียนเหมือนบ้านหมุน ช่วยขับน้ำนมสตรีให้นมบุตร ช่วยขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะเป็นเลือด แก้ลำไส้อักเสบเฉียบพลัน แก้อาการภูมิแพ้ เช่นแพ้อากาศ หอบหืด ใช้แก้ไอ แก้หลอดลมอักเสบ ใช้เป็นยาลดไข้ก็ได้ แก้แผลเน่าเปื่อยก็ดี และยังมีสรรพคุณดีอื่นๆอีกมากมายครับ วันนี้1009สมุนไพรจะพามาทำความรู้จักกับสมุนไพรน้ำนมราชสีห์ครับ น้ำนมราชสีห์มีชื่อเรียกต่างกันไปตามท้องถิ่นครับ เช่นน้ำนมราชสีห์ใหญ่ นมราชสีห์ หญ้าน้ำหมึก ผักโขมแดงเป็นต้นครับ มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกากลาง และมีเขตการกระจายพันธุ์กว้าง พบได้ทั่วไปในเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนทั่วโลก ในประเทศไทยเราก็จะพบได้ทั่วทุกภาคครับ โดยจะขึ้นทั่วไปตามที่รกร้างชายป่า ท้องนา ข้างถนน ริมรั้ว สนามหลังบ้าน สวนผักหลังบ้าน โดยลักษณะของต้นก็จะแตกกิ่งก้านสาขาตั้งแต่บริเวณใกล้ดิน โดยต้นจะตั้งขึ้นและแผ่ไปรอบๆครับ ตามก้านจะมีสีแดงเรื่อๆ และมีขนสีน้ำตาลปนเหลืองปกคลุม ถ้าเกิดแผลก็จะมีน้ำยางสีขาวขุ่นคล้ายน้ำนมไหลออกมาครับ จึงเป็นที่มาของชื่อว่าน้ำนมราชสีห์นั่นเองครับ ใบของต้นน้ำนมราชสีห์จะเป็นใบเดี่ยวครับ โดยจะออกเรียงเป็นคู่ตรงข้ามกัน ลักษณะใบรูปรี รูปไข่ รูปขอบขนาน หรือรูปรีแกมข้าวหลามตัดเบี้ยวเล็กน้อย กว้างประมาณ 0.5 ถึง 2.5 เซนติเมตร ยาวประมาณ 1 ถึง 4 เซนติเมตรครับ ปลายใบแหลมสั้น ขอบใบก็จะหยักแบบฟันเลื่อยเล็กน้อย ดอกน้ำนมราชสีห์จะออกเป็นช่อในบริเวณง่ามใบครับ ดอกมีจำนวนมาก ออกชิดกันแน่นเป็นกระจุกกลม โดยดอกจะมีสีเขียวปนม่วงแดงครับ โดยดอกหนึ่งช่อจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1เซนติเมตรครับ ผลของน้ำนมราชสีห์จะมีลักษณะกลมแกมสามเหลี่ยมครับ หรือคล้ายแคปซูล โดยจะมี3พูยาวประมาณ 1.5 มิลลิเมตร เมื่อผลแห้งก็จะแตกออก ในแต่ละซีกก็จะมี1เมล็ด เมล็ดก็จะมีผิวเรียบ สีน้ำตาลแก่ มีขนาดเล็ก เรามาทำความรู้จักกับสรรพคุณทางยาของน้ำนมราชสีห์กันครับ ทางต้นนำมาต้มน้ำดื่มประมาณ1กำมือ ใช้บำรุงกำลัง บำรุงธาตุ ช่วยแก้อาการแพ้อากาศ และอาการวิงเวียนศีรษะคล้ายกับบ้านหมุนครับ เป็นยาสงบประสาท ช่วยให้นอนหลับ ทำให้หลับง่ายหลับสนิทดีครับ ช่วยขับน้ำนม ช่วยเพิ่มน้ำนม และช่วยฟอกน้ำนมให้สะอาด สำหรับสตรีหลังคลอดให้นมบุตร โดยการนำทั้งต้นมาต้มน้ำดื่มครับ ทั้งต้นต้มน้ำดื่ม ช่วยแก้อาการไอ แก้อาการหืด แก้อาการหายใจขัดจากการเป็นหืด และใช้แก้อาการหลอดลมอักเสบ ทั้งต้นต้มน้ำดื่ม ใช้แก้อาการลำไส้อักเสบเฉียบพลัน ใช้แก้ท้องเสียเรื้อรัง ใช้แก้บิด หรือแก้บิดมูกเลือด โดยการใช้ต้นสดประมาณ1กำมือ หรือต้นแห้งประมาณ 15-20 กรัม ต้มผสมกับน้ำตาลทรายแดง ใช้น้ำดื่มครับ แก้ขัดเบา แก้ปัสสาวะเป็นเลือด ให้ใช้ต้นสดประมาณ1กำมือ ต้มน้ำดื่ม กินวันละ2ครั้ง เช้าและเย็น ใช้แก้ฝีในปอด ให้ใช้ต้นสดนำมาตำ แล้วคั้นเอาน้ำ ให้ได้ครึ่งแก้ว แล้วผสมน้ำอุ่น1แก้วดื่ม ใบ ใช้ห้ามเลือด แก้แผลที่มีเลือดออก โดยการใช้ใบสดมาขยี้ หรือตำแล้วพอกที่แผลครับ ใบใช้แก้แผลมีหนอง หรือใช้แก้ฝีที่มีหนอง โดยการใช้ใบสดประมาณ1กำมือ เกลือเล็กน้อย และน้ำตาลทรายแดงเล็กน้อย ตำแล้วใช้พอกครับ ใบแห้งใช้ผสมกับดอกลำโพงแห้ง มวนเป็นบุหรี่สูบ แก้อาการหอบหืดครับ ยางจากต้นใช้ทาแก้โรคปากนกกระจอก ยางจากต้นยังใช้แก้หูด กัดหูด ตาปลา โดยการนำยางจากต้นมาทาในบริเวณที่เป็นบ่อยๆครับ นอกจากนี้ใครที่ชอบสัก เมื่อสักแล้วให้ใช้น้ำยางจากต้นครับ มาทาในบริเวณแผลรอยสัก จะทำให้แผลหายเร็วครับ รากของน้ำนมราชสีห์ก็มีสรรพคุณดีครับ โดยรากจะใช้แก้อาการไข้ธรรมลา คืออาการไข้และหมดสติ อาจทำให้เสียชีวิตได้ โดยให้ใช้รากน้ำนมราชสีห์ผสมกับรากทับทิม รากส่องฟ้าดง และเดือยไก่ป่า นำมาฝนกับน้ำ ผสมรวมกันแล้วกินครับ รากนำมาต้มน้ำดื่ม ใช้รักษาอาการของบิดมีตัว รากและต้นอย่างละเท่ากัน นำมาต้มน้ำดื่ม ใช้แก้อาการไอ และใช้เป็นยาลดไข้ และรากใช้ต้มน้ำดื่ม จะช่วยแก้อาการอาเจียนได้ครับ นอกจากนี้ช่อดอกนำมาตากให้แห้ง นำไปดองเหล้าใช้กินแก้อาการเกี่ยวกับลำไส้และการขับถ่ายครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สรรพคุณดีๆของน้ำนมราชสีห์ สมุนไพรที่ใครหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่หญ้า แต่ว่ามีสรรพคุณทางยาที่ดีเลิศเลยใช่ไหมครับ 1009สมุนไพร เรื่องเล่าสมุนไพรบ้านนาป่าโคก สมุนไพรดีๆที่เราอาจจะหลงลืมและนึกไม่ถึงกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ